สวัสดีครับ ผมนายพัทธพลจันหอม ชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/9เลขที่4วันนี้จะมาท่องร่ายยาวมหาเวสสันดรกัณฑ์มัทรีครับ จึงตรัสว่าโอ้โอเวลาป่านชะนี้เอ่ยจะมิดึกดื่นจวนจะสิ้นคืนค่อนรุ่งไปเสียแล้วหรือกะไรไม่รู้เลยพระพายรำเพยพัดมารี่เรื่อยอยู่เฉื่อยฉิวอกแม่นี้ให้อ่อนหิวสุดละห้อยทั้งดาวเดือนก็เคลื่อนคล้อยลงลับไม้สุดที่แม่จะติดตามเจ้าไปในยามนี้ฝูงลิงข้างบางชะนีที่นอนหลับก็กลิ้งกลับเกลือกตัวอยู่ยัวเยี้ยทั้งนกหกก็งัวเงียเหงาเงียบทุกรวงรังแต่แม่เที่ยวเซซังเสาะแสวงทุกแห่งห้องหิมเวททั่วประเทศทุกราวป่าสุดสายนายนาที่แม่จะตามไปเล็งแลสุดโสดแล้วที่แม่จะซับซาบฟังสำเนียงสุดสุรเสียงที่แม่จะร่ำเรียกพิไรร้องสุดฝีเท้าที่แม่จะเยื้องย่องยกย่างลงเหยียบดินก็สุดสิ้นสุดปัญญาสุดหาสุดค้นเห็นสุดคิดจะได้พานพบประสบรอยพระลูกน้อยแต่สักนิดไม่มีเลยจึงตรัสว่าเจ้าดวงมณฑาทองทั้งคู่ของแม่เอ๋ยหรือว่าเจ้าทิ้งขว้างวางจิตไปเกิดอื่นเหมือนแม่ฝันเมื่อคืนนี้แล้วแล
ขอบคุณครับ